มีตัวประกาศจนแสนอยู่ แสน
ถ้าเห็นยูทูบเบอร์นี่ก็ได้
ก็ค่อยหนาวหนาวตอนนี้
เอา ไปเลยกดได้นี่
ใช้ผู้ใช้ผู้ชีวันแฮน่ะ
เอายัง กดยังโอ้ยมาหาแม่
กดแล้วค่ะ
โอเคพอพอโจสิเข้ามา
เบื้องหน้าผู้สิบ้านแหเนี่ยติ
พอโจสิเข้ามา
เอาเร็ว
จะได้เห็นบอสโจหวานแหแล้วบัดนี้
จะเคย
ตรงใจมากเข้าเมื่อ
ผู้ใดไปตัดขามันออกกันเลย
ๆไป
เห็นมันคือ
เฮ้ยพี่
อ่า
พี่น้อง
เจ้ามาหน้าคอย
เออ
มีห้าแล้ว
เจ้าต้องว่านแห
ต้องวานแหก็นี่เด็เตรียมมาแล้ว
ช้าด้วยนี่คอยขุดเองกับมือ
นี่
คือจังหวะเด็กว่าป้าหลาย
ไว้มันหลายตัว
หลายมังได้คือยังหลวงพ่อป้าตกหอดพุ่น
มันปีนขึ้นไปฝนตกสองสาม
แล้วมันสิมีบ่บัดนี้
มันก็ต้องมีเพราะปลาอื่นมันหลาย
เอาไปเบิ่ง
ล้างน้ำยาด้วยนะลูกนะ
มันไปก็ให้มันไป
น้ำเพราะว่ามามื้อนี้สิมาวันแหโดยเฉพาะ
มันไปให้มันไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียบี้เนี่ยนะสิบานแห
ห้วยถ้าเบิ่งทำไม
โอ้ยแมนบ่เนาะ
เคยเห็นแต่แวะบานแหหนาเวทีหรอก
บ่เห็นเออบ่เป็น
บานเคยเห็นแต่บานข้าร่มหนาเวที เรื่องจริง
มาลัดหมูอยู่ทางนี้ดอก
เออไปน้ำเขาอยู่สิเรื่องเนี่ย เอออยู่นี่แหละอยู่นี่แหละไม่ต้องเดินไป
มาลัดทางอยู่ทางนี้ดอกค่ะ มาลัดทางทายทางนี้ดอกพี่น้อง จ้าพี่น้องคุณเด้อ เต็มมาลัดทางทางนี้บ่ยางไปพุ่นน้ำหมู
ผักแม่ตกน้ำเลย
โอ้
บ่บ่มันบ่เป็นสูตร
พ่อชิงไงลังมันบอก
เร็ว
กระโดดเหมือนพี่เต้ย
เอาไว้เสียบีแล้วสิวานแหยังนะพี่น้องเนาะเพิ่น
แม่พี่เต้ยก็เคยกระโดดแบบเนี้ย แบบตรงเหล็กแบบเนี้ยที่พ่อนั่งอ่ะ
เออถ้าเบิ่งชนะ
แม่ซูมสิ
พี่น้องจ้าเบิ่งเราขึ้นไปเทิงๆไหมพี่น้องมึงดู
มีแต่คนขึ้นสองมือ ใช่ไหมแม่ อู้หมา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 น้อย
พี่น้องจ้าเบิ่งพากันขึ้นไปสิพากันไปวานแหพะนะ
แม่หมาหมามันรู้ตัวด้วย
ยังล่ะ
อีหลาก็
บ่มีค่ะอีหลาเสียดหยังลูก สอนกุ้งโอ้ยสอนกุ้งพะนะเมียข่อย
แม่นบ่เนาะ
คนนี้ยังจะไม่วานเนี่ยอยู่เครื่องดัดฟ้า
เอาพี่น้องเบิงเบิงเบิง อึดแนว
คนรัตนะเขาเฮ็ดกัน
แม่น ไอ้ป้ามองไหนมองมองป้าน่ะสี่มองกันดู
มันมีหมดทุกมองนั่นล่ะป้าข่อยน่ะ
มองนี้มีบ่
นั่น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 เห็นปลาลูกคอก
ไปพี่
พี่พยามาหา
พี่น้องจ้าเว้ย ป้าอำนาจก็มาจอบอยู่ร่วมกันพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาถึงสอง
เอาเอาหนึ่งสองฮึบ
เสียพี่เอ้ย
มันมีอยู่ได้นั่น
เจ้าคือเห็ด
ว้ายว้ายพี่น้องเว้ย เออพี่น้อง จากชั้นสองแม่พี่น้องจ้าเว้ย นั่น
แหว่ามัน
เออ
ขาหมา
ทั้งวานทั้งยานนะ
โอ้ยโตนตับ
เว้ย คือไปกันเมื่อกี้
เออ
ก่อนใช่ไหม
เออ
อย่าได้เลื่อน
เบิ่งเด้อว่าสิได้บ่ได้เด้อ
เอาลองเบิ่งพี่น้องสิได้บ่ให้เราจับขึ้นมาดูสิได้ปลาบ่
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
แม่
ฮะ
พี่เตยไม่กล้าโดดชั้นสอง
ไม่มีใครกล้าโดดเลยเด้ชั้นสองน่ะ
มีแต่คนกล้าโดดชั้นหนึ่งใช่ไหมแม่ ใช่ไหมแม่
ใช่เลย
พ่อพ่อผลัก
แป๊บลงมา
แม่พ่อผลักเสียบี้
อ่าพ่อผักเสียบี้ลงไปเห็นไหมล่ะ
แต่พ่อก็จะกระโดด
บ่ลึกดอก โอ้ย เล่นน้ำปันเด็กน้อยบาทที่จะพี่น้อง เออบ่เอาเลยอ่ะแต่ยาน
หายแล้วบ่นี่
เอองมหากันแม่จ้า
แม่เบิ้งหมาเบิ้งหมา
เอา พี่น้องอย่าเรามาสอดอยู่พี่พี่น้อง
อยู่นี่
เอา เจ้าคือได้กล้าโดดคือข่อย
เอาที่ไม่ย่านหยังเนาะ
หนูกล้าโดดชั้นหนึ่งนะ
เด้อ เหลือนางเอกนางเอกเขาสิใจกล้าบ่เนาะ
แม่ถ้าเราโดดชั้นสองแปลว่าเราเราจุกนะแม่ ถ้าโดดชั้นสองอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขึ้นมาพี่ก่อน
ถ้าผู้หญิงโดดก็คือกรี๊ดเลย
เอา
แต่ว่าแถวนี้มันลึก
เป็นยังไง
พ่อเล่นฝั่งเด็ก
บ่น่ะ
เนี่ยฝั่งตรงเนี้ยผู้เยอะเอ๊ะเอ๊ะกลัวพ่อตก
เก็บผ้าจะตก
อืม เปียกเลย
พี่น้องเว้ย ทุกคนพากันจดจ่อกับว่า สิได้บ่ได้ปลาพี่น้องจ๋าพากันลีลาหลายเบิ่งพี่น้อง
ป้า ป้า ที่มาจับยังตรงนี้ โอ้
อุ้ยว่ามันป้า
ครับแล้ว
แอม แอม แอม
เฮ้ย
แอม
เฮ้ยมีรุ่นเว้ย มีรุ่น
ไอ้บอส
เออ
ไอ้บอส เฮ็ดหยังกับเกรงใจมาหาเนี่ยเด้อ
มาดิ้ง
เออ เฮ้ย
เออ
โอ้ได้เสยพี่น้อง
ปลาส้มปล่อย
โอ้ยได้ตัวเดียว ได้ปลาหน่อยตัวเดียว ฮะ
ตาบอด
ขนาดบ้านเฮียป้าแตก
มาได้แต้มครับพี่น้อง
อาเตยไม่ได้ถามว่ากินหวานบ่จ้า เนี่ยเตยไม่ได้ถ่ายไม่รู้ว่ากินหวานบ่หวาน
กระซับเสียดีแล้วเนาะ
โอ้เป็นอะไรมาปลาตัวใหญ่
ซื้อก็งานแห่งแต่ไม่ได้เรื่อง
จ้า
แป้งเปล่าๆซื้อ มีรสชาติ
รุ่นนึงนี่รุ่นนึงนี่ไปบอกเลยว่าเจ้าได้ได้อุ้ม
จ่อยเลย
หน่อย
หวานไหมเสียพี่หวานไหม
เอาไปให้ป๊อปแป๊บวางมันด้วย
เอานะอันอีหลาบ้านเป็นอยุติน้องปอมแปมบ้านแฮเป็นอยุติ
เป็น
เตี้ย
เล็กน้อยลูกทุ่ง
ไอ้
เอาบัดนี้คิวนางเอกป๋อมแปม
ฉันว่าฉันว่าป๋ามันจะไปลบอยู่ใต้ทุนนั่นแหละมันตกใจคน
จ้า แม่นค่ะตัวใหญ่เลย
แม่ถ้าผู้หญิงกระโดดไป
แล้วก็อยู่ใต้อันขอนไม้ตรงนั้นตรงนั้นขอนไม้จ้ะ
งัดลงเลยนี่
มันไปร่วมกัน
เอาแหขึ้นไปเห็นไหม
มันบ่เลิกดอก
มาแหขึ้นไปให้เขา
ตัวบักใหญ่จิ
โอ้ยมันจะไปอยู่คุณเมื่อแล้วปลาเนี่ย
ขยับไปนิดนึง
ปลา
เจ้าต้องไปไล่ออกมาจากใต้สลา
พูดก่อนพูดละ
อุ้ยฟ้าห้องสิ
บ่
ฟ้าห้องบ่
ไม่ใช่เสียงรถ
เสียงรถตรงนี้จ้ะ
เดี๋ยวพี่ เจ้าก็คอยมุดน้ำแข่งกันผู้ใดสิโผล่ก่อน
เดินปูนเลยบ่
เอาเป็นพยานเด้อ
อันไหน
ข้างคอยก็เสียพี่นี่ผู้ใดที่ปอน
จะไปงานเหรอ
เอาเอา
จับมือก่อนจับมือก่อนจับมือก่อน
อย่าไล่
ผู้ใดโผล่ก่อนผู้นั้นแพ้
พื้นปูนบ่เออใครเนี่ย
พื้นปูนทั้งหมด
ขึ้นนี่คอยลุยคน
เออ
เฮ็ดถูกเบิด
เอา
เอาจับ
เอา
อันนี้เราว่า
ถ้ามุดนานกว่า
เอาเอาเอา
<laughs>
นี่ยังอ่ะ
กี่โกง กี่โกงแกเจ้าขึ้นก่อน
เจ้าละจับคอยขึ้น
ก่อนไม่ได้จับเจ้าขึ้นเด้
ก็พี่น้องเล่นหน้าป้านเด็กน้อยไหมพี่น้องจ๋าเบิ่ง
นี่เราก็แข่งมุดน้ำคือกัน เบิ่งนะ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้กันจ้า
สวัสดีจ้า
ไปเล่นกับพ่อไป
เอาเลย
เล่นกับพ่อได้เลยไปเล่นกับพ่อได้เลยลูกไป อ่ะไปเลย
พี่ลองอาบน้ำอ่ะ
อีหลา อีหลาตัวใหญ่
โอ้ โอ้
พี่จังหาลง
ระวังปิงนะ
ถ้าเบิ่งนางเอกเฮาพี่น้อง
มีปิง
เบิ่งบ่จ้าบ่มีค่ะ เบิ่งน้องปอมแปมได้อพี่น้องได้อนางเอกเฮา เตรียมตัวแล้วค่ะถ้าเบิ่ง
เอาข่อยเลยบ่ได้คลิปน้ำมูกัน
เอาคุณเด้
โทรศัพท์อยู่ใส่ราคาคุณ
เออเออโอเคเลยนั่น
อ่านางเอกปอมแปมขึ้นแล้วบัดนี้ขึ้นแล้ว
ก็หวานลงเลยตัว
มาเลยบาดนี่
เออ
ขออนุญาตส่องกันด้วย
โอ้
โ
อ้ยไปเห็นห่าวแฮก
เอาเถอะเออ
มันประเทศก่อนทดสอบก่อนพะนะ
ฮะ
เอาเลย
อ๋อมันต้องห้าวอันนี้ก้อนมัด
จับจอมก่อนโอ้ยถามคนหวานเป็นนี่ปะไร
โอ้ย
เอ็งก็ว่าแต่มันหวาน
บ่แล้วดอกเดี๋ยว
ไปไปเจอไป
บ่แล้วดอก
จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจวีสอน
พี่น้องซ้อนกันเลยเด้อว่าเถอะนะ
อันนั้นก็กระเทย
มีแต่คนได้สอนกันอันวานแหพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อ
ไปเซวีไปเบิ้ง
อันนี้สองพ่อลูกค่ะ ติดน้ำกันป้อมแป้มป้อมแป้มเนี่ยค่ะค่ะอยู่ในน้ำก็หอมกันพี่น้อง
รักคุณพ่อจังเลย
ว้าพี่น้อง
บ่บ่ให้เขาวานให้เขาวาน
ให้เขาบานให้ป๊อปแป๊บบาน
เขาเป็นวาน
โอ้เอ้า <laughs> พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเบิ่ง
ไม่ไงวะนี่
คนไหนบ้าน
โอ้โห
ปลากั้งใหญ่ปลากั้งใหญ่
ได้ปลาคอใหญ่ดินะ
ใต้กูใต้
ได้ได้เจ๊แหถึง
โอ้ยเนาะพี่น้องจ๋าคือสิบ่ได้กินดอกปลานะบ่คือเนาะพ่อ
นี่แหละผมพีกเลย
<laughs>
แม่หนูมุด
เอาตกลงนางเอกปอมแปมครับครับ บ่บ้านจ่อยจี โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่หวานจ่อยพี่น้องจ๋าบัดสิได้ได้ปลาคอใหญ่กว่า โตดำคือเหลืออยู่
มาใส่ผมสิ
เบิ่งดูพี่น้อง
ที่จักไหลตรงนี้
เจ็ดไร่ค่ะ
มันหลายดีเนี่ย
กว้าง
หลายหายังวัดลงสองสามบาทขึ้นบ่ได้
มันก่อนมันไปพุ่นมันตอไม่อยู่พุ่นหลาย
โอ้ย
เอาแม่ปามนะ
ไล่เลยไล่ปลาออกจากตอไม้ทั้งพุนาทั้งนี้ก็วานลัด ยามเมื่อคืนมาหาเอาโลด มันขึ้นมากินแมงยามเมื่อคืนจ้ะ
ฝนตกอะมันบืน
บืนออก
เดินออกเลยนี่
จ้ะบืนออกปลาบืนออกบักหลายหนึงไปอยู่พูนแต่บานหน่อยปะ
นี่
จ้ะ
ก็ต้องกันด่างแล้ว
คุยกันอยู่
อืมกัน
สรุปนางเอก สรุปนางเอกปอมแปม <laughs> นางเอกยัน
นั่นไงละนี่ลงนี่ตื้นๆนี่
ปุ่นเอาไปพายเรือปุ่น
ปุ่นเราเรียกมาพ่ายปุ่น
วันเลยค่ะ
แม่ใหม่พยุ่งเลยผมมากมากเลย
เอา
ฮะ
จ้า
อยากให้มัน
ยังแวะบ้านคำมอด
เออมันดิ้นซะ
เอาเหลือสองคน
ยังไม่รู้มันยังไม่ถึงเวลาตกมันจะตกตอนนี้ มันเคยตก
คือให้รถไถมาไล่อยู่ ให้เขาไล่ไล่ดินเขาไล่ว่าจะไล่ปีนี่แหละไล่บ่ทันยังมาฝนตกไม่แล้ว บ่บ่เป็นหยังเรียกว่าตายครับแม่นปีไกลกับท่วมต้นน้อยๆนึงท่วมอยู่เบิดปีบ่ตาย อีหลี
อำเภออะไรอันนี้เขาเรียกอำเภอ
ผู้เขียวค่ะ
น้ำต้นหยัง
วันนี้มันอยู่ใช่ภูมิ
มันบัดนี้คอยว่าจะเอารถไถน่ะไถไถแล้วก็อัดอัดเข้าไปให้มันสูงขึ้น
จ้า
เมีย
ใช้หลายกับบ่ได้เด้มันสิตายบัดนี้
บ้านเนี่ยเนาะ
บ้านบ้านหนองกรุงเนี่ยจ้ะ บ้านนี้เนี่ยจ้ะ จะ
ไปกินขนมจีน
แม่เฝ้านะ อีแม่เฝ้า
ตลาด
นะคะแกล้งขอเลย
ร้านขายต้นไม้
ถ้าแม่ไปกินนั่นไอไอ
ต้นละ
ขนมจีน ขนมจีนอยู่นู่นจ้ะ อันใดค่ะ
ปีเพราะมันสี่ปี
ต้นต้นใด พยุงอ่ะ
อันอันนี้เท่าไหร่
พยุงสามปีค่ะ
สามปี
พยุงสามปีอะป่าปีอะป่า
ต้นพยุง
จ้าสามปี
แกมาอยู่ทุ่งนา
นู่นแล้วเอ่อเดือนพฤศจิกาเอ้ยประมาณพฤศจิกาธันวาพูดแล้วเขาจะครบสี่ปี จ้าจ้าจ้าเฝ้าอยู่นี่ติลูกใช่แม่เฝ้าอยู่นี่ติเดี๋ยวแดงกัน เดี๋ยว อันแม่เราจะกินนั่นขนมจีนบ่ป้าขนมจีนญี่ปุ่นนะจ้า ได้เฝ้าคนน้อยจ้า
โอ้ถึงหัวลูกตาล
โอ้ ยว่าเป็นค้อนดึกมา
คือแตกครับแค่น้องปะเนี่ย บ้านแหตั้งแต่เป็นสละลูกตาล นี่พ่อบ้านแหดู
เอามันแห้งนี่ก็เป็นสั้นเถอะ
สู้กิ้งกับบ่ได้
อุ้มลุ่มไปวันนึง
เนาะ บ้านแห้งนี่ก็ไปจังสั่น
บ้านแหมาแตกเนาะ
เงืดไหล บ้านแหก็บ่แตกพี่น้องบ่ได้กินดอกเด้อปลาพะยมอด
อุ้ยเย็นดีใช่ปะ ได้เล่นน้ำทะเลใช่ปะ ที่หลานก็ได้เล่นน้ำทะเลแต่สีน้ำทะเลเลยด้วยน่ะ
แม่บอกกุ้งชุดๆกินได้
จ้ะ
สดๆกินได้
นี่นะ เอาขึ้นทุกคนขึ้นมึงดูได้บ่ปลา
แม่หนูอยู่ตรงนี้แม่
โอ้โหเดี๋ยวจะกิ่งใหม่ เดี๋ยวจะกิ่งใหม่
ดินอยู่ได้ทางนี้
แล้วว่าจะโอนมันมีแหบ่มีเผา
ฮะ
แหบ่มีเผา
เออบ่มีเผาตัวนี้
ปลาเลยบ่อยู่จ้ะ
โอ้ยกะแม่นละแม่
แหบ่มีเผา
อุ้ยผู้ใดว่าเอาแหบ่มีเผาเมื่อวานมันจะไปได้ปลาหรือ
สรุปสุดท้ายบ่ได้ปลาจ้อยจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้สำนี้ก่อนค่ะปลาก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ้านก็สำคัญดึกมา <laughs> พี่น้อง
แม่เผาอีหลานนะเด้อ
จ้า
อย่าไปลึกนะลูก
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ